ว่าหุ้นเมกาเนี่ย Giant Cap เนี่ยขึ้นมาได้ค่อนข้างดี ถามว่าช่วงนี้โมเมนตัมมันอาจจะเริ่ม slow slow เริ่มเป็น week แรกที่เห็น weekly outflow ออกจาก tech จริงๆ เราอาจจะใช้โอกาสถ้าหุ้นเมกาโดยเฉพาะ S&P 500 หรือ NASDAQ ย่อสัก 2%ย่ออ่อนๆเนี่ยจริงๆ Giant Cap Tech เนี่ยเข้าได้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ XAM Wealth Compass นะคะ ก็สรุปสั้นๆเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ ก็ต้องบอกว่าภาพใหญ่อะค่ะ week นี้มีอะไรสำคัญ week นี้นะคะ ก็คาดว่าคืนวันพุธเนี่ยค่ะก็จะมีการประชุมเฟดซึ่งเชื่อว่าครั้งนี้ค่ะน่าจะคงดอกเบี้ยนะ มีโอกาส 3 ใน 4 ที่เฟดจะคงดอกเบี้ย ซึ่งคาดว่าถามว่าถ้าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย โอกาสที่เป็นไปได้สุดน่าจะเดือนหน้าไปเลยมากกว่า เพราะว่าเฟดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น data driven นะเขาก็จะคอยดูว่ามีการเงินเฟ้อเป็นไงบ้างถ้าทุกอย่างเข้ารูปเข้ารอยเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยจนเกินไปจนเสี่ยงที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันแย่ลงเพราะต้นทุนทางการเงินมันเพิ่มมากเกินไปด้วยน้ำมือของเฟดทีนี้ในส่วนของหุ้นนะคะต้องบอกว่าหุ้นเมกาเนี่ย Giant Cap เนี่ยขึ้นมาได้ค่อนข้างดี ถามว่าช่วงนี้โมเมนตัมมันอาจจะเริ่ม slow slow เริ่มเป็น week แรกที่เห็น weekly outflow ออกจาก tech จริงๆเราอาจจะใช้โอกาสถ้าหุ้นเมกาโดยเฉพาะ S&P 500 หรือ NASDAQ ย่อสัก 2%ย่ออ่อนๆเนี่ยจริงๆ Giant Cap Tech เนี่ยเข้าได้ ก็อาจจะเข้าดัชนีตรงๆเลย S&P 500 หรือว่าเข้ากองที่เป็นแบบเน้น Giant Cap Tech เช่น KFG Tech หรือ TMB GCG อย่างเงี้ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์ แต่จริงๆต้องแชร์ว่าจุดที่น่าสนใจมากเลยคือ 2-3 อาทิตย์มาเนี้ยเราเริ่มเห็น flow ที่ว่าหุ้นกลางเล็กเนี่ย Russell 2000 เนี่ยมันเริ่ม ramp up ขึ้นมาจากก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าหุ้นกลางเล็กเนี่ยมันแพ้หุ้นใหญ่กระจุยเลย เพราะนั้นโอกาสเนี่ยมันเป็นของผู้กล้า สมมุติเรามองว่าตอนนี้มันต้นขบวนของหุ้นกลางเล็กเนี่ยหุ้นกลางเล็กก็ค่อนข้างน่าสนใจ นักลงทุนอาจจะสามารถเข้า Russell 2000 ตรงๆ มันจะมีกองของ SCB AM อะค่ะแล้วก็กองที่เป็นหุ้นสหรัฐกลางเล็กเนี่ยถ้าหนัก growth หน่อยเนี่ยมันจะมีกอง Master Fund Granahan ชื่อ SCB USSM กองนี้น่าสนใจ แต่ถ้าใครชอบ character ความเป็น value เนี่ยจะมีกองหุ้นกลางเล็กเมกาที่เป็นของAberdeen Small Cap ABAGS อ่ะทีนี้ถ้านอกจาก หุ้นเมกากลางเล็กเนี่ยเนื้อเน้นๆตัวไหนที่คิดว่าได้อยู่ก็คืออาจจะรอเก็บอย่างสมมติเกาหลีใต้เนี่ย SCB KEQTG เนี่ยรอย่อกว่าวันนี้สักเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเก็บได้ อินเดียอย่างเงี้ยอาจจะรอย่อสักเปอร์เซ็นต์2%ก็จะมีกอง TMB อินเดียอย่างเงี้ยน่าสนใจเรานอกนั้นเนี่ยมีอะไรน่าสนใจอีกหุ้นไทยเนี่ย คาดว่าถ้าระยะสั้นเนี่ยตัวที่น่าจะลากขึ้นได้ดีคือหุ้นกลุ่มพลังงาน เพราะนั้นเนี่ย SCB Energy เนี่ยมันจะเป็นหุ้นไทยที่เน้น sector พลังงาน หรืออีกทีหนึ่งเราเอากองหุ้นไทยที่หนักกลุ่มพลังงานอย่างเงี้ยก็น่าสนใจ เช่น Tisco TSF อย่างนี้เป็นต้น ส่วนหุ้นไทยกลางเล็กเนี่ยแนะนำว่าเข้าได้เรื่อยๆ beta หรือ upside จากดัชนีเนี่ยของ S-SET เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ถ้าเทียบทรงช่วงที่ผ่านมาเนี่ย S-SET ดูดีสุดเทียบเซ็ตเทียบ MAI แต่ต้องบอกว่ากองหุ้นกลางเล็กที่เขาเลือกหุ้นเก่งๆเนี่ยแบบ Asset Plus ASP SME Talis Mid Small หรือ Aberdeen Small Cap เนี่ย performance ค่อนข้างโอเคเลย 3 กองนี้ยังเข้าได้เหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้าน ส่วนจีนเนี่ยโดยเปรียบเทียบเนี่ย H share ดูดีสุด แต่ว่าก็ต้องแชร์ตามตรงว่าถ้าเข้าตอนนี้มันเหมือนแบบมันต้องตักด้วยศรัทธาแล้ว เพราะว่าตอนนี้ทุกคนอาจจะค่อนข้างแบบเฮ้ยมันยังไม่ใช่เป็น phase ที่แบบต้นรอบขาขึ้นนะคะแต่ตอนนี้มันเหมือนเป็นปลายขาลง ซึ่งมันไม่มีใครตอบได้ว่าจะ bottom ที่ตรงไหนจุดเปลี่ยนจะคือตรงไหน แต่ถ้าคุณเข้าไปตอนนี้แล้วมันกลับเป็นขาขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยไอ้ช็อตแรกของการขึ้นเนี่ยจะเป็นช็อตที่คุณจะได้กำไรมโหฬารเลย เพราะนั้นน่ะโอกาสเป็นของผู้กล้า แต่ว่าเข้าไปก็ต้องยอมรับที่จะเอามือไปรับมีดนะ แล้วมันก็ต้องบอบช้ำเลือดอาจจะออกต่อ อันนี้สำหรับ H share ซึ่งคล้ายๆกับ H share ลิงก์กันมันก็จะมี Copper หรือ KT Mining อีกกองหนึ่งที่ถ้าเข้าเนี่ยคุณต้องรับได้นะที่มันอาจจะยังลงไม่สุด แต่กลับกันถ้ามันเริ่มเป็นขาขึ้นจริงๆเนี่ยเวลาขึ้นช็อตแรกมันจะขึ้นค่อนข้างเยอะมากค่ะ ก็จริงๆสำหรับ XAM Wealth Compass Week นี้จะประมาณนี้ค่ะ
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน